สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังต่อเนื่องนะครับ เป็น อี พี ที่สอง ก็เมื่อคลิปที่ อี พี หนึ่งครับ ก็บอกให้เล่นข้างบน Sell ข้างล่าง Buy ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเจาะลึกเลยระหว่าง แม็ก กับตัว โอ เอส เอ็ม เอ ก็คือ Oscillator Moving Average นะครับ ตั้งค่าเท่ากันนะครับ เพราะตัวนี้มันจะได้เป็นคลื่นย่อยของตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ดูง่ายขึ้น ทีนี้เราสังเกตอย่างไรนะครับว่าข้างบนมันบอกทิศทางลงแนวโน้มลงใช่ไหมครับ แล้วมันเด้งนะตรงนี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ time frame เอช วัน นะครับ เอช หนึ่ง เราก็สังเกตด้วยนะครับว่ามันเด้งที่เส้น สามสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คู่นี้นะครับ กับชุดนี้ ครั้งแรกมันลงมาใช่ไหมครับ ตัดลงมาแล้วมาชน สามสิบสี่ ไม่ผ่านก็ลงมา แล้ววิ่งกลับเข้าไซเวย์ออกข้างไปหา สามสิบสี่ เฉียงไปเรื่อยๆนะครับ ไปชนถึงเส้นคู่นี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ไม่ผ่าน แล้วก็ลงมาอีก อยู่ใต้ สามสิบสี่ อีกนะครับ ออกข้างไปชนอีกนะครับ ออกลงมาออกข้างไปชนอีก อันนั้นถ้าเราใช้ หนึ่ง ชั่วโมง แนวต้านนะครับ ที่จะช่วยเราก็คือเส้นนี้นะครับราคาจะไม่หลุดเส้นนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับ เปลี่ยน time frame ก็สังเกตเช่นเดียวกันนะครับ พอเป็น สี่ ชั่วโมง อ่า ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงมันขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็เพิ่งกลับลงมา ดูนะครับ สี่ ชั่วโมงตัดขึ้นเห็นไหมครับ ราคาอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะครับ ตัดลงมาวิ่งลงมา มาไม่ถึงนะครับ ก็อยู่ระแวกนี้ลงมา ออกข้างแล้วก็ดีดกลับไปนะครับลงมาดีดกลับไปนะครับ มาไม่ถึงเส้นนี้ เส้นนี้แนวรับลงมาไม่ถึงนี่ ไม่สามารถกดลงมาถึงได้นะครับ ข้ามเส้นนี้ ข้ามแค่เส้น สามสิบสี่ ลงไป เท่านั้นเอง นี่เส้น สามสิบสี่ เนี่ย มันจะมีเส้นที่เป็น High แล้วก็ Low นะครับ มันก็จะมีอีกสองเส้น ในนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจางๆไป นั่นอยู่ที่เราตั้ง ก็เท่ากับว่ามันจะใช้เส้น สามสิบสี่ เนี่ยเป็นแนวรับ เห็นไหมครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง มันจะรับนะ แต่ว่ามันล้นๆนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหม เพราะมัน มันไม่ได้เป๊ะที่เส้นตรงนี้ มันมีล้นลงมาแล้วกลับไป แต่มาไม่ถึงเส้นนี้ มันอยู่ระหว่าง เห็นไหมครับ งั้นเราก็วางแผนการเล่นได้ ถ้ามันเลย สามสิบสี่ มาเราก็เตรียมละ เตรียม buy ขึ้นไป ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะมา match สัมพันธ์กันกับสองจุดข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ให้เห็นบทบาทของเส้นข้างบนก่อน ว่ามันเด้งที่เส้นโซนนี้ เริ่มลึกขึ้นมาข้ามกลับไปสุดท้ายเห็นไหมครับผ่านสามสิบสี่ลงมาได้ฉลุย ผ่านตรงนี้ลงมาได้มันตรงนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่า มีแรงกดเข้ามามากเลยเห็นไหมครับ สามสิบสี่ก็เอาไม่อยู่ลึกลงมาถึงตรงนี้เลยซึ่งไม่เคยเลยเห็นไหมครับเป็นครั้งแรกเลยแล้วไม่สามารถผ่านกลับไปได้ละ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้าน ทีนี้ราคาใน time frame สี่ชั่วโมงก็จะทะลุสามสิบสี่แล้วลงทะลุสามสิบสี่แล้วลงอยู่ประมาณนี้นะครับมันมีเส้น high เล็กๆตรงนี้อยู่เห็นไหมครับขยาย อ่าเห็นไหมเส้นเล็กข้างบนนี้ มันจะอยู่มาติดที่เส้นกลางนี่คือราคาโค้ด ถ้าแรงหน่อยจะไปหาเส้น high สามสิบสี่ high นะครับ จะอยู่ประมาณแนวนี้แนวต้านของมันทั้งหมดเลยนะครับ เราก็วางแผนง่าย ถ้าตรงนี้มันพัก มันจะวิ่งเฉียงออกข้างหรือวิ่งขึ้น sideway up หรือ sideway down ก็จะไปต้องไปสัมพันธ์กับเส้นพวกนี้ นะครับเป็นเกณฑ์ถ้ามันเข้าไปแตะ แล้วมันก็จะดีดกลับ แต่ถ้ามันจะจบมันจะวิ่งผ่านเส้นนี้ไปได้นะครับเข้าไปหาเส้นนี้ได้วิ่งเบรกผ่านไปได้เลยแสดงว่าจุดนี้ลงมาตรงนี้หมดละ จะกลับขึ้นไปทีนี้ถ้าเรารู้เรื่องคลื่นเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งนี้คืออะไรนะครับ เป็นการดูข้างบน คือดูเส้นนี้จะมาช่วย หรือถ้าใครจะดูแบบเป็นแนวรับแนวต้านก็ได้แล้วก็มองหาว่าแนวรับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับแนวรับ ที่มันวิ่งลงมาเนี่ยเป็นแนวรับ แนวต้านอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับ ก็มาดูทีนี้ข้างล่างมันบอกอะไรเรานะครับ ในไล่จากสี่ชั่วโมงให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย เราจะใช้เส้นนี้เป็นเกณฑ์นะครับช่วยกันกับเส้นนี้แล้วตรงนี้นะครับ ตัวแท่งแท่งฮิสโตแกรมตรงนี้กับตัวนี้จะจะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแค่ตัวนี้จะเห็นได้ชัดกว่า ขณะที่เส้นตัดวิ่งขึ้นนะครับตัดขึ้นนะครับจุดตัดตรงนี้มันจะตรงนี้ศูนย์เสมอนะครับ และตรงกันตรงนี้เสมอด้วยนะครับ อ่าพวกนี้ยังไม่ใช้ในคลิปนี้เราย่อมันไปก่อน ตรงนี้เราต้องรู้จักสังเกตนะครับ ตอนวิ่งข้ามไปเนี่ย ทีนี้ตรงนี้เริ่มหดแท่งเส้นแรก เราต้องระวัง แต่นี้พอดูเส้นเนี่ยยังตั้งฉากยังมีแนววิ่งขึ้นไปอยู่ องศายังชันขึ้นไปอยู่เพราะฉะนั้นการที่ลงมาตรงนี้มันควรจะเป็นแค่การพักนะครับ พอมันเริ่ม หยุดตรงนี้เริ่มยืดกลับขึ้นไปเห็นไหมครับเป็นตำแหน่งที่เราควรที่จะ Buy เพิ่มเห็นไหมครับ Buy เพิ่ม มันก็จะเป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้คือเส้นกลาง Bollinger Band นะครับสีฟ้า ถ้ามี Bollinger Band อยู่ด้วยก็จะง่ายก็จะ มันจะเด้งที่เส้นกลาง Bollinger ตลอดเลยนะครับ มีสามสิบสี่อยู่ใต้ก็มาไม่ถึง ในในชุดแรกนี้เห็นไหมครับตรงนี้ตัดลง ถ้าเราไม่รู้ในอนาคตจากจุดนี้ไปเนี่ยเราไม่รู้เลย เราเล่นตามกฎตัดลงคือ sell ตรงนี้มันก็จุดนี้ใช่ไหมครับ ข้างในเนี่ยทำเขาสูงตรงนี้แถวนี้นะครับเห็นไหมครับที่นี่ เห็นไหมครับมันจะดูง่ายกว่าตัวสีเขียวนะฮะ มันเริ่มหดสั้นแท่งแรก เราก็รู้ละ เอ้ย เรา มันจะกลับเป็นหน้าด้านลงหรือเปล่า sell หรือเปล่า กฎของเส้นพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ รวมทั้งตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันคือแรงเหวี่ยงออกเส้นศูนย์กลางของมันคือศูนย์ แรงเหวี่ยงออกไป หมดแรงเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะต้องกลับมาหาตรงนี้เสมอนะครับ ขณะที่มันวิ่งไหลกลับเข้ามาเนี่ย ราคาไม่ได้ลงมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แถมเส้นเส้นแม็กเนี่ยวิ่งชันสูงขึ้นไปเรื่อยๆอีกด้วยนะครับ งั้นตรงเนี้ยแม้นวิ่งลงมันก็บอกว่า อ๋อ มันหมดแรงราคามันใกล้จะไปไม่รอดแล้ว ในทิศทางเดิมของมันนะครับ มาถึงตรงนี้นี่มันต้องหมดแล้ว เพราะมันเปลี่ยนลงมาอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมเป็นติดลบแล้ว มันคงมันไม่คงเดินหน้าไปได้แล้ว มันก็คงเป็น projectile มันก็โค้งตัดกลับลงมา พอดีตรงนี้เห็นไหมเอาเมาส์มาทาบตรงนี้ แดงตัดน้ำเงินตรงนี้พอดีกัน ตัดกันตรงนี้พอดี ข้างบนมันก็จะเตรียมจะตัดลงกลับเข้ามาพอดี เห็นไหมครับ ตัดพอดี ตัดพอดีนะครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้แท่งแรก ตำแหน่งนี้ sell เห็นไหมครับ เราจะลดลากนิดหน่อยไปตรงนี้ ซึ่งรองรับได้อยู่แล้วระยะตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ over แล้วก็บริหารจัดการ เอ็ม เอ็ม ให้ดีนะครับ ซอยไม้นะครับจำนวนกี่ไม้ มันไหลลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราจะโดนลากนะ เพราะราคามันดันดัน high ขึ้นไปเรื่อยๆ ขณะที่แท่งเตี้ยลงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ แต่ตรงนี้จริงๆสัญญาณสองเส้นนี้ยังไม่มีสัญญาณเข้าเห็นไหมครับ เพราะเราเห็นตรงนี้เท่านั้นเอง ดาดแรกนะครับ ตรงนี้อยู่ที่นิสัยแต่ละคนไปปรับนะครับ ว่าคุณจะเลือกตรงจุดนี้ไหม เพราะบางทีตรงจุดนี้มันก็ตรงแล้วก็แม่นยำ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ time frame ไหนด้วยนะครับ ถ้าคุณลองไปไล่ดูแต่ละ time frame จับสัญญาณตรงนี้ จะรู้ว่าใช้ time frame ไหน แล้วคุณเข้าที่จุดนี้ได้หนึ่งจุด และจุดนี้หนึ่งจุด จุดเนี้ยชัวร์ทุก time frame นะครับ แต่จุดเนี้ยต้องไปเลือกดูว่า time frame ไหนที่มันแม่นยำทำหดสั้นแท่งแรกแล้วคุณเข้าได้ นั่นคือ time frame ที่เล็กลงไปนะครับ แต่ถ้า time frame ใหญ่แล้วคุณใช้อย่างนี้ ก็ก็ไม่ผิดนะครับ เราก็จะมีไม้ถึงสองไม้ตรงนี้ ไม้นี้จะโดนลากก่อนนะครับ ไม้นี้ก็เริ่มเข้าอีกทีหนึ่ง เราไปดูข้างบนตำแหน่งเข้าตรงนี้เกือบสูงสุดเห็นไหมครับ เราก็จะมีไม้แถวนี้หนึ่งชุดนี้หนึ่งตัวสองไม้นะครับออเดอร์สองออเดอร์นะครับ sell มันวิ่งลงมาจากขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้มันวิ่งขึ้นไป วิ่งกลับลงมาเยอะมาก เห็นไหมครับ แต่ราคาลงมาไม่เท่ากันเห็นไหมครับ มันไม่ได้ลงกลับมาที่เดิมมันตรงนี้ เท่ากับขึ้นยาวลงสั้นเห็นไหมครับ ขึ้นยาวลงสั้น เส้นเป็นอย่างนี้ มาดูตรงนี้ครับ แท่งวิ่งลงมา เราจะจับเวลาเรา mark เราจะเทียบตรงนี้ครับ จุดที่มันตัดขึ้นไปเนี่ย แล้วตัดลงเนี่ย ถ้าเกิดจบชุดเนี้ยขึ้นจุดชุดเนี้ยจบนะครับ ผมจะใช้อย่างนี้นะครับ ซึ่งซึ่งแล้วแต่นะครับ แต่ว่านี่นี่คือตามที่ผมสังเกตนะครับ ผมไม่ได้เอาจาก low ตรงนี้นะครับ จริงๆจะเช็คจาก low ก็ได้นะครับ แล้วก็พอมันตัดลงมาตรงนี้เนี่ยก็จบแล้ว แต่เราเอาง่ายๆเลย เอาเทียบแต่ตัดขึ้นกับตัดลงเนี่ย ตัดขึ้นอยู่ตรงไหน เราก็มาดูที่ตัดขึ้นอยู่แถวนี้ เห็นไหมครับ mark อยู่ข้างบน ราคาอยู่แถวนี้ ตัดลงล่ะ จุดนี้ตัดลงอยู่ไหน นี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน projectile อ่ะขึ้นมันวิ่งขึ้นไปแล้วลงมาแล้วขึ้นไปเลื้อยเป็นตัว S แบบนี้นะครับ ไปตลอด เราวาดมันก็สวยครับ แต่นี่พอเป็นจริงมันไม่ได้เป็นตามนั้นเห็นไหมครับ พวกนี้จะเป็นมีมิติเวลา จบคืออะไร ทีนี้อ่าเส้นนี้นะครับ เส้นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ วาดไปนี่คือตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ขยายไปเรื่อยๆ จบที่ตรงไหน ที่มันตัดศูนย์ลงมาตรงนี้ สุดท้ายตรงนี้ตัดลงมา จบแล้ว นี่คือขึ้นทั้งตัวเนี่ยนี่หนึ่งตัวนะครับ วิ่งขึ้นไป เห็นไหมครับ งั้นถ้าเราได้คลื่นใหญ่ๆแบบนี้ขยายอย่างนี้เราอยู่ถูกฝั่งคือ buy ทุกครั้งที่ตรงนี้ตัดลงเราไม่ทำอะไร เห็นไหมครับ มันวิ่งลงมาทำเขาลึกลงมาข้างล่างเรียกเขาใหญ่ แล้วย้อนกลับขึ้นไป เห็นไหมครับ ทุกครั้งตรงนี้เรา buy ตัดลงมาเราไม่เล่นตัดขึ้นไป buy ตัดลงมาเราไม่เล่นตัดขึ้นไป buy เพราะตัดลงมาเนี่ย indicator แท่งพวกนี้ลงมาเยอะเห็นไหมครับ ลงมาลูกเนี่ยเยอะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ชัดเจน ราคาไม่ได้ลงตามมาเห็นไหมครับ ตอนนี้วิ่งขึ้นไป ช่วงนี้วิ่งวิ่งขึ้นไม่ขึ้น วิ่งลงไม่ลง มันเป็นขึ้นปรับช่วงประมาณขึ้น B นะครับ พอเป็น C หรือ A เนี่ย มันจะวิ่งได้ระยะของมัน พอตรงนี้ออกออกเริ่มต้นไปก็วิ่งไปได้ระยะ วิ่งลงเห็นไหมข้างบนไม่ลง ราคาข้างล่างไอ้นี่แท่งวิ่งลงมาอย่างเดียว histogram วิ่งลงมาอย่างเดียว ตัดขึ้นอ่ะทำเขาน้อยไปตัดลงไม่ขึ้นไม่ลง ตัดกันไปเนี่ยเราก็ดูตรงนี้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้นลงไม่ลงยังไงบ้าง วิ่งขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหมครับ วิ่งลงไม่ลงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราตามน้ำอยู่หรือทวนน้ำอยู่ ตอนนี้ตามน้ำคือวิ่งขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นต้องขึ้นนะครับ พอช่วงที่มันพักเป็นขึ้นปรับวิ่งขึ้นไม่ขึ้นวิ่งลงไม่ลงเพราะจุดตัดขึ้นตัดลงราคามันอยู่ในแนวเดียวกันข้างบน ไม่เปลี่ยนแปลงไปตรงไหนมากนะครับ นั่นคือเราเป็นวิธีการสังเกตของผมนะครับ ก็ลองแบ่งปันเอาเพื่อนๆไปใช้ว่าอ๋อมันวิ่งขึ้นไปมันได้ระยะเยอะเลย indicator ได้ระยะแต่ราคาไม่ไปนะครับ ก็แสดงว่าตอนนั้นเราสวนทางอยู่ แต่พอราคาวิ่งลงมา indicator ก็วิ่งลงมาคู่กันเลย ได้ระยะด้วย นั่นคือถูกทาง เราก็จำไว้เลยชุดนั้น แล้วเล่นตามชุดนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปเจอว่าเฮ้ยวิ่งลงไม่ลงแล้ว วิ่งขึ้นไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็เท่ากับเรารู้แล้วว่าตรงนี้มีการปรับเปลี่ยน คืออาจจะครบนะครับ จะเปลี่ยนแนวโน้มอย่างเงี้ยนะตรงนี้จะเป็นแบบนั้นเสมอถ้าไปนั่งไล่สังเกตนะครับ ลงมาแล้วพอขึ้นเนี่ยขึ้นนิดนึงได้ระยะ ขึ้นไปวิ่งไปได้ระยะ วิ่งไปได้ระยะ วิ่งลงมาข้างล่างไม่ได้ระยะ ขึ้นไปได้แค่นี้สุด ทีนี้วิ่งลงมาเยอะได้ระยะตามลงมาด้วยอ้าวมันน่าจะเปลี่ยนจุดแล้วเห็นไหมทีนี้วิ่งขึ้นไม่ได้ระยะเห็นไหมครับนี่วิ่งลงมา วิ่งขึ้นไปเนี่ยกลับไปเนี่ยไม่ได้ระยะเลย จากจุดนี้วิ่งขึ้นไปนี่เห็นไหมครับ จุดนี้วิ่งขึ้นไปนี้ไม่ได้ระยะเลย เห็นไหมครับ แท่งนี่คือคลื่นย่อยภายใน แต่นี่ทิศทางนี่ทิศทาง นี่คลื่นย่อย อ่าวิ่งลงฮะวิ่งขึ้นไม่ขึ้นไม่ลงเห็นไหม ลงเดิมได้ระยะขึ้นขึ้นเยอะมากไม่ได้ระยะเห็นไหมครับลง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 ไล่ลงมาอีกแล้วเห็นไหมครับ เพื่อนเพื่อนก็จะรู้ว่าเพื่อนต้องอยู่ฝั่งไหนในขณะที่มันจะขึ้นหรือมันจะลงตัดขึ้นตัดลง หรือเริ่มทำสั้นแท่งแรกนะครับ หดสั้นแท่งแรก มีแค่สองจุดสำหรับการใช้ตัวนี้ไปสัมพันธ์กับตัวนี้ แล้วก็แมทชิ่งกันกับราคาข้างบนแบบนี้ ก็จะเป็นการเข้าที่อยู่ถูกฝั่งและได้ระยะทางนะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆก็ลอง ไป test ดูนะครับไล่เช็คย้อนหลัง ตำแหน่ง high ตำแหน่ง low ตำแหน่ง high ตำแหน่ง low พวกนี้ทำหน้าตาเป็นยังไง เส้นเป็นยังไง แท่งเป็นยังไง เส้นเป็นยังไง แท่งเป็นยังไงตรงนี้นะครับ ไล่แล้ว เราจับเหมือนเล่นเกมจับคู่จับผิดภาพนะครับ มันวิ่งลงอันนั้นไม่ลงวิ่งขึ้นโอ้โหได้ระยะ นิดเดียวได้ระยะไกล วิ่งลงมาเยอะไม่ได้ระยะเลย คุณก็รู้แล้วว่าจะต้องอยู่ฝั่งไหนครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Sto ครับ แล้วก็ volume ก็จะคล้ายๆกัน หลักการใช้จะคล้ายๆกันเลยนะครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับ